นะครับกลับเข้ามาในช่วงที่ 2 ของเนชั่นทันข่าวค่ำนะครับเราไปเริ่มต้นกันที่บรรยากาศพรรคเพื่อไทยนะครับวันนี้จัดงานสัมมนาสสนะครับก่อนที่จะเข้าไปรับตำแหน่งอย่างเป็นทางการนะครับประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างดุเดือดในวันนี้นั่นก็คือตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรซึ่งยังไม่รู้จะตกลงกันได้หรือไม่ได้อย่างไร
ค่ะ
ระหว่างเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลนะครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นเป็นบรรยากาศที่โรงแรม SC Park นะครับผู้สื่อข่าวได้มีโอกาสก็ไปพูดคุยกับนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคก่อนการสัมมนานะครับบอกว่าวันนี้เป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับสส141 คนของพรรคทั้งระบบบัญชีรายชื่อและก็แบบแบ่งเขตเพื่อไปทำหน้าที่ในสภาและการเป็นสสของประชาชนและก็มั่นใจนะครับว่าครั้งนี้จะได้เป็นรัฐบาลเพราะฉะนั้นบทบาทที่จะสนับสนุนรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นเรื่องในสภาหรือว่าติดตามนโยบายต่างๆจะลงไปสู่การปฏิบัติและจะพูดคุยกันในวันนี้นักข่าวถามเข้าประเด็นเลยนะครับว่ามีกระแสเรื่องความไม่พอใจของสสเป็นความจริงหรือไม่หมอชลน่านบอกว่าเราเป็นองค์กรทางการเมืองซึ่งมีคนหลากหลายเพราะฉะนั้นเรื่องความเห็นทางการเมืองเป็นเรื่องที่ให้ความสำคัญยอมรับส่วนจะเป็นการตีความว่าไม่พอใจหรือไม่ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของแต่ละคนทางพรรคถือว่าเป็นความสวยงามในระบอบประชาธิปไตยเป็นฝ่ายบริหารต้องฟังและก็พูดคุยเพื่อนำความเห็นต่างมาเป็นความเห็นส่วนรวมของพรรคให้ได้นะครับนักข่าวถามว่ามองอย่างไรกับกระแสข่าวที่พรรคพลังประชารัฐเตรียมเสนอชื่อคนนี้ครับนั่นก็คือสุชาติตันเจริญแกนนำพรรคเพื่อไทยเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรหมอชลน่านบอกว่าผมมองยังไงผมก็มองไม่เห็นและก็บอกต่อนะครับว่าจริงอยู่ว่าการทำหน้าที่สมาชิกสภาเป็นเอกสิทธิ์เป็นบทบัญญัติตามรัฐธรรมนูญแต่เราในฐานะองค์กรทางการเมืองเป็นสถาบันทางการเมืองเป็นพรรคการเมืองย่อมมีความคิดเห็นโดยมีหลักสำคัญก็คือหลักเสียงข้างมากแต่เคารพเสียงข้างน้อยซึ่งเป็นหลักที่เราใช้ขับเคลื่อนบริหารพรรคมาโดยตลอดครับยกตัวอย่างง่ายๆผมพูดตรงนี้เอาไว้เลยว่าหากมีการเสนอชื่อผม หมายถึงชื่อของหมอชลน่านเนี่ยโดยที่ผมไม่รู้และมติพรรคของเราชัดเจนว่าเราจะสนับสนุนตามหลักการที่แถลงเอาไว้หากมีคนใดคนหนึ่งลุกขึ้นมาเสนอชื่อผมแข่งประธานสภาผมจะลุกขึ้นบอกว่าผมขอถอนตัวครับ
ผมยกตัวอย่างง่ายๆถ้ามีการเสนอชื่อผมเนี่ยผมประกาศถอนตัวทางสภาผมพูดตรงนี้ไว้เลยนะครับ ถ้ามีการเสนอชื่อผมเนี่ย โดยที่เราไม่รู้ แล้วมติพรรคเรามาชัดเจนว่าเราจะต้องสนับสนุน ตามหลักการที่เราได้แถลงไว้เนี่ยนะครับ ถ้ามี ใครคนใดคนหนึ่งลุกขึ้นมาเสนอชื่อผมนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วแข่งประธานสภาเนี่ยผมก็จะลุกขึ้นบอกผมขอถอนตัวคือเราต้องมีเสียงข้างมากของพรรคเป็นมติไปนะครับ เราต้องยอมรับความเห็นต่างไงครับ เราจะให้ความเห็นต่าง ปล่อยไปอย่างนั้นเนี่ยมันไม่มีความเห็นร่วมแล้วเนี่ยในเรื่องของระบบรัฐสภานะครับระบบเสียงข้างมากเนี่ย มันคือความขัดแย้ง
ผู้สื่อข่าวสอบถามนะครับว่ามองประเด็นนี้จะกระทบกับพรรคเพื่อไทยเหมือนกระแสข่าวว่าพรรคเพื่อไทยจะไปจับมือกับพลังประชารัฐหลังการเลือกตั้งหรือไม่นายแพทย์ชลน่านก็บอกนะครับว่าเป็นกระบวนการต่อเนื่องเราเจ็บเพราะเรื่องนี้มาเยอะสส141 คนที่เราได้มาส่วนหนึ่งก็เกิดมาจากเรื่องนี้เขาสำเร็จไปส่วนหนึ่งแล้วเขาทำลายเพื่อไทยได้แล้วเพื่อไทยยังจะโง่ให้เขาทำลายต่ออีกหรือตนเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยจะไม่ทำครับ
ระหว่างกระบวนการต่อเนื่อง นะครับ เพื่อไทยเราเจ็บเพราะเรื่องนี้เยอะนะครับ เราเจ็บเพราะเรื่องนี้เยอะ141ที่ได้มาเนี่ยส่วนหนึ่งนี่เกิดจากเรื่องนี้ เขาสำเร็จไปส่วนหนึ่งแล้วนะฮะ เขาทำลายเพื่อไทยได้ และเพื่อไทยยังจะโง่ให้เขาทำลายต่อเนี่ยผมเชื่อว่าเพื่อไทยไม่ทำนะ
การสัมมนาการประชุมสสพรรคเพื่อไทยครึ่งวันเช้าเนี่ยนะคะคุณผู้ชมไฮไลท์ก็อยู่ที่การเปิดโอกาสให้สสเปิดใจแล้วค่ะแสดงความเห็นเนี่ยให้เวลาไปเลย2 ชั่วโมงนะคะโดยเฉพาะประเด็นความไม่พอใจกับตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรที่มองว่าเพื่อไทยเนี่ยไปยกให้กับก้าวไกลเริ่มกันที่คุณอ้วนภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคนะคะก็อธิบายกระบวนการทำงานในการเป็นตัวแทนพรรค ไปทำหน้าที่เจรจาในการร่วมจัดตั้งรัฐบาลบอกว่าที่ผ่านมาพวกตนเองได้ดำเนินการตามที่คณะกรรมการบริหารพรรคมอบหมายการคุยเป็นทางการเนี่ยมี2ครั้งนะคะครั้งแรกก็คือที่ร้านอาหารเชมิรินที่ถนนสุโขทัยครั้งที่2คุยกัน2พรรคระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลสรุปการพูดคุยเนี่ยก็คือเรื่องของการจัดสรรตำแหน่งรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีช่วย ก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ยเขาจะได้พรรคละ14ที่นั่งขณะเดียวกันคุณอ้วนภูมิธรรมเนี่ยก็บอกว่าผมเนี่ยเสนอไปนะว่าถ้าก้าวไกลได้ตำแหน่งนายกเนี่ยซึ่งเป็นประมุขฝ่ายบริหารก็จะเป็น14บวกอีก1เป็น15ส่วนเพื่อไทยแม้จะเป็นพรรคอันดับ2แต่สสเนี่ยได้จำนวนไม่ได้ต่างกันมาก ดังนั้นเพื่อความเหมาะสมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับกองเชียร์เพื่อไทยก็เห็นว่าเพื่อไทยก็ควรจะได้14บวก1เช่นกัน ดังนั้นตำแหน่งประธานสภาประมุขฝ่ายนิติบัญญัติควรเป็นของเพื่อไทยแต่ว่าเรื่องนี้ยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนยังต้องรอคำตอบจากก้าวไกลนะคะ คุณอ้วนภูมิธรรมบอกว่าการให้ข่าวของผมแล้วก็เลขาธิการพรรคก็คือคุณประเสริฐเนี่ยอาจจะทำให้สมาชิกเกิดความไม่สบายใจไม่พอใจเรื่องการยึดหลักการ คือการยึดหลักการพรรคอันดับหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องที่พรรคเนี่ยจะต้องดำเนินการในลักษณะแบบนั้นวันนี้ก็เลยพอเป็นแบบนี้เปิดโอกาสแสดงความเห็นเลยเต็มที่เลยใครอยากแสดงความเห็นแบบไหนสะท้อนกลับมาคนแรกเลยค่ะ คือคุณอดิศรเพียงเกตสสบัญชีรายชื่อคือคุณอดิศรเนี่ยชัดเจนตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะแล้วก็ออกมาให้ข่าวตอนนั้นเนี่ยพาดพิงไปถึงคุณอ้วนภูมิธรรมด้วยเพราะไม่เห็นด้วยที่เพื่อไทยจะไปยกตำแหน่งประธานสภาให้กับก้าวไกล คุณอดิศรบอกว่าไม่เห็นด้วยเลยนะ คือเพื่อไทยเนี่ยได้
แต่สิ่งที่เท่ากันคือว่าเราได้เหนื่อยมาก
141 เสียง ก้าวไกลได้ 151 เสียง แล้วเพื่อไทยจะไปเห็นด้วยกับก้าวไกลทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้ ความจริงศักดิ์ศรีมันเท่ากันนะ แม้จะเห็นด้วยกับการสนับสนุนให้คุณพิธาเนี่ยเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพราะเป็นอันดับที่ 1 แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าก้าวไกลได้ 151 เสียง พอได้บริหารแล้วหาวออกมาอยากได้เดือนก็จะได้เดือน อยากได้ดาวก็จะได้ดาว อันนี้มันไม่ใช่แล้วมันเกินพลังทางการเมืองที่ตัวเองมี จะมาเอาตำแหน่งประธานสภาไปด้วยเนี่ยคุณอดิศรบอกผมว่ามันไม่ง่ายนะ แบบนี้มันไม่เห็นเพื่อนฝูงเนี่ยอยู่ในสายตาเลยพรรคเพื่อไทยยิ่งใหญ่นะ ไม่ใช่พรรคการเมืองที่เป็นลูกน้องใครค่ะ
แน่นอนทุกพรรคการเมืองที่หาเสียงเลือกตั้งไม่มีพรรคใดที่ได้คะแนนเสียงเกิน 250 จึงมีศักดิ์ศรีเท่ากัน แต่ว่าในบรรดาพรรคการเมืองทั้งหลายทั้งปวงนี่ก้าวไกลเขาได้ 151 แน่นอนประเพณีให้เขาเป็นฝ่ายบริหารไป อันนี้ผมเห็นด้วยทุกคนเห็นด้วยสนับสนุนคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยความจริงใจ แต่ไม่ใช่ว่า 151 เสียงเมื่อได้บริหารแล้วคุณจะหาวเอาเดือนเอาดาวเกิน พลังที่ตนเองมีในหน้ากระดาน จะมาหาเอาเดือนเอาดาวมาเอาประธานสภาไปด้วยนี่ผมว่ามันจะง่ายจนเกินไป ไม่ได้เห็นเพื่อนฝูงอยู่ในสายตาเลย ผมจึงออกมาสตาร์ทเครื่องเรื่องนี้โดยไม่ได้นัดหมายใคร คือตรงไปตรงมาไม่มีอคติ ไม่ได้สู้เพื่อตัวเองจะเป็นประธานสภา แต่สู้เพื่อให้เพื่อไทยยิ่งใหญ่ไม่ใช่ลูกน้องของพรรคการเมืองใด
คุณอดิศรนะคะบอกว่าเพื่อไทยมีบุคลากรที่เหมาะสมมากกว่า ตนเองไม่อยากเห็นสามเณรกับพระบวชใหม่มาเป็นประธานสภานะ เพื่อไทยเนี่ยเหมาะสมหลายคนเลย ดังนั้นอย่าไปยอมเขาง่ายๆค่ะ
เรื่องประธานสภาถึงอย่างไร ผมคิดว่าควรจะเป็นของพรรคเพื่อไทย โดยศักยภาพโดยตารางโดยทฤษฎีต่างๆคุณก้าวไกลคุณต้องถอยไป อันนี้ทำให้รัฐบาลผสมที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเดินทางไปสู่การแก้ไขปัญหาบ้านเมืองได้สะดวกโยธินแต่ว่าปัญหานี้แก้ไม่ได้เหมือนหินอยู่ในรองเท้าครับ ยาก ผมคนหนึ่งไม่รู้จะงดออกเสียงหรือไม่ เพราะผมไม่สามารถยกมือให้สามเณรและพระบวชใหม่เป็น ประธาน ผมไม่สุขงอม จึงฝากไว้และขอกราบอภัยขอโทษเพื่อน ภูมิธรรมที่บางทีทะเลาะเบาะแว้งกันแต่เป็นการทะเลาะแลกเปลี่ยนความเห็นเพื่อให้พรรคยิ่งใหญ่พรรคเพื่อไทยยิ่งใหญ่พรรคเพื่อไทยไม่ใช่สาขาของพรรคก้าวไกล
ภายหลังจากรับฟังความคิดเห็นของสสอย่างดุเดือดนะครับคุณหมอชลน่านออกมาให้สัมภาษณ์อีกรอบหนึ่งบอกว่าการพูดคุยในวันนี้ได้ข้อยุติสสของพรรคเข้าใจกันดีอยู่แล้วซึ่งส่วนใหญ่มีความเห็นว่าพรรคเพื่อไทยควรจะได้ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรแต่สมาชิกบางส่วนก็เห็นด้วยกับหลักการที่ต้องฟังเสียงประชาชนจึงมีความเห็นหลากหลายกันอยู่นะครับเมื่อถามว่าต้องนำเรื่องตำแหน่งประธานสภาเข้าหารือในที่ประชุมของพรรคเพื่อไทยหรือไม่หมอชลน่านบอกว่าวันนี้เป็นการประชุมสัมมนาพัฒนาศักยภาพของสสและบุคลากรทางการเมืองของพรรคไม่ใช่ที่ประชุมพรรคดังนั้นข้อเสนอต่างๆที่ได้จากวันนี้ก็จะเอามาประมวลดูถ้ามีความจำเป็นที่ต้องขอมติหรือว่าขอความเห็นชอบก็ต้องจัดประชุมพรรคให้เป็นทางการเพื่อมตินั้นจะได้สมบูรณ์และต้องดูสถานการณ์ต่อไปแต่เสียงส่วนใหญ่สสของพรรคก็เห็นว่าพรรคเพื่อไทยควรจะเสนอขอตำแหน่งประธานสภาและเชื่อมั่นว่าถ้ามีการโหวตในสภาเพื่อไทยจะชนะนี่คือเหตุผลที่เขาพูดออกมาครับ